ชีวิตแบงค์นี่น่าเศร้า
เปิดบ่ แล้วเล่นแล้วเล่น
ชีวิต ที่มีเมีย อยู่เป็นโสดก็ดีแล้ว ไม่รู้
หัวใจหมดทุกอย่าง
มึงคิดอะไร ถึงไม่มีเมีย เพื่อนชวนมากินเหล้า มันก็ต้องขออนุญาตเมีย แต่ถ้าเมียไม่ให้มา มันก็ไม่ได้มา แต่พอกูหันหน้าไป
มาแล้ว
อ้าว รถมันมาแล้ว แต่ว่า มันไม่ได้มาคนเดียว มันจะพาเมียมาด้วย
แม่งเอารถมาแม่ โอ้ง่ายเลย แม่งเอารถมาแม่
ตอนนี้กูพูดมากไม่ได้
ฮะ
เพราะว่า มันมาแล้ว
อัดคลิปดูเจ้าเลยคอย เนี่ย เรื่องเจ้า